นิยายวายเรื่องหัวใจมังกร ตอนที่10คือผมจะมาสมัครงานที่นี่ครับ จะมาสมัครตำแหน่งไหนล่ะหัวหน้ามองหน้าคนมาสมัครงานใหม่ด้วยรอยยิ้มคือผมร้องเพลงได้นะครับส่วนเด็กเสิร์ฟผมคงไม่ไหวพูดเสร็จก็ก้มหน้าลงทันทีหัวหน้าที่ดูแลเรื่องการรับคนเข้าทำงาน ยิ้มออกมาน้อยๆเพราะรู้สึกเอ็นดูถ้าจะให้ไปเสิร์ฟสงสัยคงโดนหิ้วไปแน่ๆตัวเล็กขนาดนี้อ้าวชานยอนมาพอดีเลยมาหาพี่หน่อยชานยอนหันไปมองก่อนจะเดินเข้าไปหาพี่หัวหน้ามีอะไรหรอครับ เห็นเราบอกว่าอยากหานักร้องเวลามีกิจกรรมพิเศษนี่คนนี้เขามาสมัครเป็นนักร้องลองทดสอบดูละกันนะ น้องเขาชื่อแบ็คยอนดูแลน้องเขาดีๆล่ะ ขอบคุณครับเราไปกันเถอะชานยอนหันไปยิ้มให้กับหัวหน้าก่อนจะจูงแขนคนมาสมัครงานใหม่ให้เดินตามก่อนจะไปหยุดที่ห้องห้องหนึ่ง เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ชานยอนหันไปถามแบ็คยอนผมคงจะหน้าโหลมั้งครับแบ็คยอนยิ้มเจื่อนๆให้ชานยอนงั้นมาลองร้องดูก่อนละกันว่าแต่อายุเท่าไหร่ล่ะ23ครับ งั้นเราก็อายุเท่ากันเรียกชานเฉยๆก็ได้ ครับงั้นชานก็เรียกเราว่าแบ็คก็ได้นะ หลังจากนั้นชานยอนก็ลองเครื่องดนตรีหลายๆอย่างให้แบ็คยอนร้องซึ่งผลลัพธ์ออกมาดีมากจนชานยอนยิ้มออกมาอย่างพอใจเพราะตอนแรกที่เห็นแบ็คยอนเขาก็คิดว่าคงร้องแบบธรรมดาได้เท่านั้น แต่แบ็คยอนกลับทำให้ชานยอนแปลกใจ ระดับแบ็คยอนสามารถเป็นนักร้องได้สบายๆร้องเพลงเพราะดีนี่ ขอบคุณนะแบ็คยอนยืนบิดไปบิดมาอย่างเขินอายที่ชานยอนชมตัวเองชานว่าจะมีแนวโฟกซองตอนช่วงหัวค่ำแบ็คสนใจไหม ชานยอนพูดแบบเป็นกันเองทำเอาแบ็คยอนรู้สึกดีเข้าไปอีกสำหรับแบ็คยังไงก็ได้ขอเพียงชานอยู่ด้วยมันก็ดีต่อใจแล้วล่ะนี่คือความคิดต่อท้ายของแบ็คยอนงั้นเริ่มพรุ่งนี้ตอน 2 ทุ่มละกันนะ วันนี้เราจะเคลียร์เรื่องงานกับทางร้านก่อนวันนี้กลับได้เลยชานยอนพูดพร้อมกับยิ้มออกมา งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับชานแบ็คยิ้มให้ก่อนจะวิ่งออกจากห้องไป ชานยอนเองก็มองตามคนที่เพิ่งวิ่งออกไปจากห้องด้วยรอยยิ้มแม้ประตูจะปิดไปแล้วก็ตามแต่ชานยอนก็ยังคงยิ้มอยู่ คุณคิดว่าผมจำคุณไม่ได้หรือไงนะชานยอนนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวทำไมเขาจะจำแบ็คยอนไม่ได้ในเมื่อคืนนี้เขาช่วยพยุงคนตัวเล็กแต่ในเมื่อคนตัวเล็กคิดว่าเขาจำไม่ได้ แถมอุตส่าห์แต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดามางั้นเขาก็ขอแกล้งสักหน่อยก็แล้วกันเวลานี้อี้ชิงรู้จักกับคริสก็เกือบเดือนเข้าไปแล้วคริสมักจะมาหาอี้ชิงที่โรงพยาบาลอยู่เสมอจนพนักงานบางคนยังอิจฉาเพราะคริสเองเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงบวกกับที่เขาเป็นทายาทของมาเฟียที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลี ก็มีแต่คนสนับสนุนเพราะความน่ารักของอี้ชิงทำให้เป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นบางคนก็ถ่ายรูปของอี้ชิงและคริสลงในโลกโซเชียลเลยทำให้อี้ชิงและคริสเป็นที่จับตามองมีการค้นประวัติของอี้ชิงบ้างแต่ก็ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทุกคนรู้แค่ว่าอี้ชิงเป็นนักเรียนทุนและจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของประเทศจีนแน่นอนว่าในเมื่อมันเป็นข่าวออกมาคนที่ได้รับรู้อีกคนก็คือเจสสิก้าเมื่อเธอรู้ว่าคนที่เธอรักไปคบหากับอี้ชิงเธอจึงบุกไปที่โรงพยาบาลที่อี้ชิงทำงานอยู่ทันที คนไหนคืออี้ชิงเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นทำเอาทั้งหมอพยาบาลและคนป่วยหันไปมองทางเดียวกันกับต้นเสียงก็พบหญิงสาวใส่เดรสสั้นสีแดงยืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์โดยที่คนถูกถามด้วยเสียงที่ดังขนาดนี้แม้จะไม่ใช่ชื่อของตัวเองแต่ก็รู้สึกหน้าชาแปลกๆผมเองมีธุระอะไรกับผมครับอี้ชิงที่เพิ่งจะมาถึงก็ได้ยินเสียงของคนตรงหน้าก็เลยรีบเดินเข้าไปหาเพราะกลัวว่าจะรบกวนคนอื่นอ๋อหน้าตาแบบนี้นี่เองผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามามองอี้ชิงตั้งแต่หัวจดเท้าทำเอาอี้ชิงไม่พอใจแต่ก็รักษามารยาท ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรกับผมครับ ใช่ฉันมีธุระกับแกฟังนะคะทุกคนหมอคนนี้มันแย่งแฟนฉันเป็นหมอซะเปล่าแต่หน้าด้านผู้หญิงคนนั้นเป่าประกาศออกมาทำเอาคนที่ได้ยินฮือฮากันไปต่างๆนานาหมอและพยาบาลที่เดินผ่านก็พากันหยุดฟัง ใครล่ะครับแฟนคุณอี้ชิงยังคงนิ่งมองที่หญิงสาวตรงหน้าโดยไม่ได้สนใจคนรอบข้างแม้แต่น้อยแฟนฉันก็คริสไงแกแย่งคริสไปจากฉัน ผมไม่เคยเป็นแฟนคุณเจสสิก้าเสียงที่ดังมาจากด้านหลังของหญิงสาวทำเอาเธอตกใจเธอจำเสียงนี้ได้ดีว่าเป็นเสียงของคริสคนที่อยู่โดยรอบหันไปมองเสียงที่ดังขึ้นก่อนจะแหวกออกให้เจ้าของเสียงเดินเข้าไปได้สะดวกอี้ชิงปลายตามองค์ไปที่คริสแวบหนึ่งก่อนจะหันกลับมามองหญิงสาวตรงหน้า คริสคะเจสสิก้าเข้าไปกอดแขนคริสคริสเองก็มองมือที่จับแขนตนก่อนจะมองหน้าเจสสิก้าผมจำได้นะว่าคุณไม่เคยเป็นแฟนกับผม เราจะไม่เคยได้ยังไงคะข่าวก็เคยออกเรื่องของเราเจสสิก้าทำท่าออดอ้อนคริสแต่คริสเองกลับสะบัดแขนที่ถูกจับไว้ออก แล้วนักข่าวพวกนั้นเคยมาถามจากปากผมเองไหมว่าคุณเป็นแฟนผมจริงๆหรือเปล่ามีแต่คุณเองคนเดียวไม่ใช่หรอที่ให้สัมภาษณ์ผมว่าเราน่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ ทำไมคะคริสมันดีกว่าเจสตรงไหนเรียนจบหมอก็เพราะทุน แปลว่าฐานะบ้านมันสู้เจสก็ไม่ได้แล้วมันจะไปออกหน้าออกตาในงานกับคุณได้ยังไงคุณอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับอี้ชิงเลยคริสพูดเสร็จก็เงียบไปก่อนจะหันไปมองอี้ชิงที่ตอนนี้หันมามองหน้าคริสส่วนเจสสิก้าก็ยิ้มมุมปากออกมา เพราะอี้ชิงมีค่ามากกว่าคุณจะเอามาเทียบกันมันไม่ได้หรอกคริสพูดเท่านั้นทำเอาหมอและพยาบาลต่างยิ้มออกมาเพราะเวลาเกือบเดือนที่ผ่านมาคริสเองที่คอยเดินตามถือของให้และเข้าหาอี้ชิงเอง ยิ่งได้ยินสิ่งที่คริสพูดยิ่งอดปลื้มใจแทนไม่ได้ที่อี้ชิงได้คนดีๆมาเป็นคนดูแลและออกหน้าออกตาให้คริสทำไมคริสดูถูกเจสแบบนี้เพราะมันใช่ไหมกรีดเจสสิก้ากรีดร้องออกมาก่อนจะเข้าไปทำร้ายอี้ชิงคริสที่ไวกว่าก็เอาตัวเข้าบังอี้ชิงไว้ ที่นี่มันโรงพยาบาลไม่ใช่ตลาดสดเสียงที่ดังขึ้นทำเอาทุกคนหยุดอยู่กับที่เสียงนั้นทั้งดูมีพลังอำนาจแปลกๆจนเสียงของหมอคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นดังขึ้นสวัสดีครับท่านหมอคนนั้นรีบก้มหัวแทบจะ90องศาและคนต่อมาก็ทำตามเช่นกัน คนที่ก้าวเข้ามาเป็นผู้ชายวัยกลางคนใส่ชุดภูมิฐานและที่สำคัญมีคนใส่สูทเดินตามมาอีก4 คน ผู้ชายคนนั้นมาหยุดตรงหน้าของอี้ชิงก่อนจะหันไปมองหน้าเจสสิก้าถ้าคุณจะโวยวายเสียงดังกรุณาออกไปทำข้างนอกอย่ามาทำอะไรที่วุ่นวายที่นี่ แกเป็นใครมีสิทธิอะไรมาสั่งฉันเจสสิก้าหันมามองชายคนนั้นอย่างหาเรื่องแต่ก็มีหมอคนหนึ่งเดินเข้ามา ขอบคุณที่รับฟังโปรดติดตามตอนต่อไป